ในวันนี้ผมได้พาทุกคนมาอยู่ที่ศูนย์การค้าแห่งใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดให้บริการกันไปสดๆร้อนๆนั่นก็คือโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์นั่นเองครับ โดยทางลูกค้าต้องการที่จะตกแต่งกระจกภายในให้เข้ากับธีมของห้างที่เน้นสีที่ไล่เฉดอย่างสวยงาม เราเลยเลือกฟิล์มตกแต่งภายในสีรุ้ง จะแสดงสีสันที่แตกต่างกันแล้วแต่มุมมองจะแบ่งเป็นสองโซนสองรหัสเพื่อสร้างอารมณ์ที่แตกต่างกัน รหัส อาร์ บี พี ไอ ศูนย์สอง จะออกเป็นสีโทนเย็น โดยจะเปลี่ยนเป็นช่วงลำแสงสีม่วง ม่วงน้ำเงิน น้ำเงิน เขียวน้ำเงิน เขียว เขียวเหลือง และเหลือง รหัส อาร์ บี พี ไอ ศูนย์สาม จะเป็นสีโทนร้อน โดยจะเปลี่ยนเป็นช่วงลำแสงสีเหลือง ส้มเหลือง ส้ม ส้มแดง แดง ม่วงแดง และม่วง พอติดเสร็จแล้วจะช่วยเพิ่มความโดดเด่นบริเวณโถง และมีความหรูหรามากขึ้นมาทันที ทำให้ดูมีสีสันมากขึ้น ถ้าใครอยากเห็นของจริง มาเดินดูกันได้ที่โรบินสันราชพฤกษ์ครับ หากใครสนใจสามารถโทร ศูนย์ สอง สี่ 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 สาม ศูนย์ สี่ สี่ มีบริการวัดพื้นที่และให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะทุกคน